ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปเข้าห้องน้ำกันนะคะ เดินไปเลยค่ะ ตามมันไป เออเหยียบอะไร มันเหนียวมากเลย เดินตามมันไป ไปเข้าห้องน้ำกัน ไปสำรวจห้องน้ำกันนะคะ ไปไปไปตามไป ห้องน้ำมัน มัน มันน่ากลัวมาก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 
ทำไมล่ะ
ขอซูมดูหน่อยได้ไหม
ซูมทำไม
อ๋อ อ่าทักทายกล้องหน่อยสวัสดีค่ะ
อะไร
อืม
คนจะขี่
สวัสดีค่ะ
ห้องไม่ว่างเหรอ
ชื่อหมิวค่ะ อยู่ภาคอีเล็กบางมด สวย น่ารักมาก
จริงๆค่ะ
หรือ
เข้าได้
อันนี้คือห้องน้ำที่นี่นะคะ ห้องน้ำตรงบึงป่าสัก บึงป่าสัก มี supply ด้วยค่ะ มี supply ด้วยตัวหนึ่ง เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดู supply กัน อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ มี supply ด้วย supply อยากดู supply มากเลย ขอเข้าไปดู supply หน่อยได้ไหม มันใช่ supply ไหม มันคือ supply นะคะ supply คือแหล่งจ่ายกระแสไฟฟ้า